ลองมาดูดิ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้บัสไอ้ป๊อบ ไอ้บัส
ยาย ยาย
เฮ้ย ขวา
เฮ้ย
ขวา ครับ ยายครับ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีมัน เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไม่ไกล
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บัสไอ้บัส เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ป๊อบไป ไป ไป
ไปไป
เฮ้ย พี่ๆครับ เมื่อกี้เนี่ยอยู่ๆกล้องดับนะ น้องเนี่ยนอนตรงนี้โดนแมงป่องต่อยเขาให้ สวัสดีครับสวัสดีพี่วินเพื่อนลุงป้านาอาทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาลอนนะครับ
ก็มากับน้องเฟิร์สด้วยนะครับพี่ๆเบอร์คุณดวงจิกว่า ก็วันนี้นะครับพี่ๆพวกผมเนี่ยจะมายัง location ผีปอบนะครับพี่ๆเห็นมีหลายๆช่องนะครับมาเจอเนี่ยยายปอบเหรอนอนเป็นศพหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่ายายปอบเองเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับหลายๆช่องเนี่ยมาเจอร่างไร้วิญญาณของยายปอบนะพี่ๆก็วันนี้นะเราทั้ง3คนเนี่ยจะลองมาพิสูจน์กันดูนะครับพี่ๆนะว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับพี่ๆนะอันนี้พวกผมก็ไม่รู้นะครับ บางทีอาจยายปอบเนี่ยจะแกล้งนอนเสียชีวิตก็ได้นะครับพี่ๆนะอันนี้ก็เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะบานนะก็ฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปยังบ้านผีปอบกันนะครับพี่ๆและก่อนอื่นนะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามนะให้กับสำหรับ พวกเราทั้ง2คนนะพี่ๆนะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ย ลุยกันเลยครับพี่ๆดีแล้วว่า ไปบัสพร้อมแล้วไปกันเลยครับพี่ๆไปครับ ก็ไม่รู้นะพี่ๆว่าคุณยายเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้พวกเราก็ไม่แน่ใจนะพ่อนะ ชั่วโมงโอ๊ตเดี๋ยวว่า
โอละโบโอละ
น้องบอกน่าจะอยู่นะครับ ตีเบอร์ทั้งหยดนะครับ ลองเลี้ยงหาดูดิ เฮ้ย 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 อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรมันกระจัดกระจายวะวะ เฮ้ย
มีเดอร์เข้ามาเป่ากันหน่อย
ลองไปดูแถวนู้นดูป่ะ กูเห็น หลายๆช่องเนี่ยเจอศพอยู่
เฮ้ย สายสิญจน์ใช่เปล่าวะนะ
ใช่ป่ะ
เออ
ใช้สายสิญจน์ป่ะ
แล้วก็ขนไก่มึงดู
เออว่ะพี่ มีสายสิญจน์แล้วก็ขนไก่นะ ล้อมรอบเลยบาสเดี๋ยวเราลองไปดู
โหยาวจริงอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ไปลองไปดูฝั่งนู้น
เต็มเลย
หรืออยากว่า เฮ้ย เฮ้ย ไม่เจอใครเลยว่ะบาส กูเห็นแล้วแหละช่องไปเจออยู่ตรงนู้นนะลองไปดูปะ ฮะ นี่ นั่นแหละว่ะ กูคุณนารีจงเชีย
ไม่มีอะไรเลยนะ
ผมเนี่ยกำลังเดินหาอยู่นะ เฮ้ยบาสหลุมศพ หัวกระสือเนี่ย ใช่ตรงนี้ปะวะ
没了。
ฮะ
没了。
ระวังนะเว้ย ลองดูปะว่ามันยังมีกระโหลกอุ้ย
โอ้ย โห
พี่ครับ
อุ้ย
ขนไก่
สายสิญจน์
ไหน
นี่
แล้วก็มีสายสิญจน์เหมือนมีทำพิธีอะไรอะ ฮะ ทำพิธีอะไรแถวนี้หรือเปล่า หาลองดูดีๆนะเว้ยไปก็ลองไปดูข้างบนดีกว่า
เฮ้ยเทียนเหรอ
ใช่ปะ
เออ
没了。
ใช้เทียนปะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
ว่าเหนือยัว
เมเจียว่าลีอยู่วะ
没了。
ใช่ไหม
เมเจีย
有。
ใช่บาส
อืม
ใช่เทียนนะ
เยอะไป
อันนี้ก็ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังของคนแก่ นะครับ เนยอยู่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปทีวี ไปทางไหนชี้
คุณยายไปไหนวะควะ แล้วเดินเพื่อเลย
อยู่จุดๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บาส
ฮะ
มึงส่งไปทีแรกกูเจอเลยอ่ะ มึงไม่เจอเหรอ
เออ
พี่ๆไฟฉายผมก็ไม่ค่อยสว่างนะครับ เนี่ยผมเปิดสุดแล้วนะลืมชาร์จแบตมา คว้าหน่อยเด้อเชีย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอาชื่อแล้ว เอาช่องเชียร์
เฮ้ย เหมือน ยายแกเพิ่งกินไก่นะขนเนี่ยยังไม่ไหม้อยู่เลยปะ
เออ เออ
แกทำอะไรวะน่ะ ลองไปดูฝั่งนู้นดีกว่าไปบัสมาดูฝั่งนี้รียูลู
อยู่จุดนะ
รีบไว้รีบไว้ รีบไว้ เฮ้ย เฮ้ย
ยาอะไรวะเบิร์ด
น่ะ
นั่นน่ะ
ไม่รู้ ยายแกเป็นไรวะ เฮ้ยเบิร์ดนั่นแหละ
ก้อน
เลยครัว เฮ้ย
เยอะเยอะ เดี๋ยวเข้ามา
ใจเนี่ยคว้าใจทางนะ แต่กูเดินไปเนอะปะครัว
เพื่อนเบิร์ดนั่นแหละ
ไม่รู้
อยู่ก็
เฮ้ยสั่งใคร ค่อยๆพูดค่อยๆจา
เลยคู่อ่ะ
เฮ้ย
เก๋ว่าเพื่อนเหยียดสามีเนี่ยเหรอเพื่อนเว้ย
ลีลู
เพื่อนน่ะอ้องช่องแน่
น่าจะใช่ว่ะ
เออเลยคู่อ่ะ
เนี่ยวัวเหมือนไข่เบื่อเฮ้ย ยายไปนู่นแล้ว ตัวแกผอมลงมากเลยพี่ๆเหมือนไม่ได้กินอะไรมานานนะบาส มึงดูดิ
แล้วก็ เอาเวอร์มือไข่เอะ มันไม่แล้วนะ
ไม่แน่ใจว่ะ
โนโอเอ
ดูนี่ดิ
โอ้ย ว่าสายสิญจน์นี่น่าจะยังขังอยู่นะเว้ย ว่าเราอย่าข้ามเลยดีกว่าเอาขึ้นมาป้องกันตัวไว้ดีกว่า พวกผมจะนำสายสิญจน์เนี่ย
อโลโอเอ
ขึ้นมาจับป้องกันตัวกันไว้เอาดึงไปคนละหน่อย
อ่ะ
ควะโยทะ
โอ้ย
ดึงเร็วๆ เอาบัส
ได้แล้ว
เนี่ยนี้เอาโยท่าจังจ้อง โยนมือได้ ท่าแน่ท่าทองคูล่วงนะท่า นี่เฮีย
อีจง
โยเนดิชุ ไปพี่ เราแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยนะ
เดี๋ยวกูลองเดินมาดูทางนี้นะ เบิร์ดมึงมาดูนี่ดิ
เออว่ะ
แล้วป
เขาผูกไม้กับไม้ตียายเปล่า
ไม่รู้ ยายไปไหน
เฮ้ย
อ๋อ
ยายหายไปไหนละ
เฮ้ย ไปดูทางนี้ก่อน
วันลิลลี่ฟังลายอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
ไป
มัดหลังต้นปอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายแกแอบเหมือนจะรอโจมตีเรามันแน่ๆ เหมือนจะรอทำร้ายกูเจอดิ
มึงเจอเหรอ
กูเจอผมออกมา
โอ้ย เดี๋ยวได้อยู่อ่ะ
เราถือสายสิญจน์ด้วยพี่ๆเหมือนยายจะไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ย
เกนายี่เกนายี่โอเดพลีย
นายยู
เนี่ยเนไม่ลองทีเรามา
โย อะไร
แต่ขวยี่ยี่พอขว
มา เลยคู่ อะไรอยู่ เขาเนี่ยเลยกูอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้แล้ว
ไหน
ยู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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ย
แกแม่งผอมลงเยอะอะพี่ๆผมบอกเลย
เดี๋ยวมาใช่ไหมเนอะ เราเมื่อ
หายไปไหนแล้ววะควะ
บุคุยเด้อ
หายไปไหนแล้ววะบาส
เราเมื่อละ
ไปดูทางนี้ดิ
ใจเย็นนะเว้ย
ว่าลีอยู่วะ ลีอยู่ทางนั้นนะนะนะ
ควาลีเลยยี่อันตรายบาส
เดี๋ยว
เฮ้ย
คุณแม่คุณแม่ คุณแม่
น่ะบาสมาทางนี้อย่าพาน้องเข้าไป
นี่แล้ว
เฮ้ยมันขู่แล้ว ควะ ใจเย็นใจเย็น
นั่นไงนั่นไง
เมื่อกี้มึงเจอใช่ปะ
เออ
บุคุยเด้อ
เดี๋ยวอยากว่า
เด้อ
น้องแกก็เจอบาส ยายแกทำอะไรไม่รู้อยู่อย่างนั้นพี่ ยาย
เออเมอร์เชลเออ
ค่อยๆพูดค่อยๆจาครับ เราเป็นมิตรกันดีกว่า ยาย น้องเนี่ยยังถือสายสิญจน์ไว้อยู่นะพี่ๆยาย เราค่อยๆไปดู ในด่านมีแค่เดียวชุเรียกว่า เมื่อกี้เจอแกอยู่หลังกอไผ่นะ ไม่มีว่ะบาส หรือว่าแกจะไปทางนู้นหรือวะ ลองมาดูดิ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้บาสไอ้ป๊อบ ไอ้บาส
ยาย ยาย
เฮ้ย ขวา
เฮ้ย
ขวา เฮ้ยบาสแป๊บนึงเหมือนแอกว่า เฮ้ยบาส
ฮะ ขวาไปไร
มันไปไหนละ เชื่อเจียวว่า
เชื่อ
ไหนเบอร์ทั้งคนเลย
เบอร์ไหนนะ
โอ้โหน้องแก แขนทะลอกเลยพี่ ไหนไอ้ปอบไปไหนละ เอาคืนบอกว่า เหมือได้อะ
เนอะ
ลิ น้องแกบอกเอาคืนนะพี่ เมื่อกี้ยกตัวน้องเนี่ยขึ้นแล้วก็แบบทุ่มลงเลยนะ ไปไหนแล้ววะบัสคอยดูหลังแล้วเมื่อกี้เราเดินไปน้องแกไม่ได้เดินตามเหรอมันแอบโจมตีด้านหลังเหรอ
ไม่รู้ต้องถามน้องดู
เหนื่อยใจไม่ได้เกิดอะไรอ่ะ มาคูนะ
ใช่ ไม่กูเขาเยอะ
น้องบอกมันจับน้องกับมือแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ทุ่มเลยนะพี่น้องบอกทีแรกเหมือนจะบีบคอน้องสะบัดมือมันออก
เนโก้วะ
ยายแน่จริงก็ออกมา
ไม่กล้าเสีย
ยาย
เดี๋ยวมัน
ยาย หายไปไหนวะ
แน่จริงออกมาดิยาย
ยาย
ไม่เชื่อ
ยายครับ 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 แน่จริงก็ออกมา โอ้ย โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีมัน เหมือนอะไรเชียวว่า
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย มันวิ่งไปแล้ว มันทำร้ายพวกผมเสร็จมันวิ่งไปเลยพี่ เหมือนอะไร
เบิร์ดนะ เฮ้ยน้องแกโดนอะไรวะ
ไพ่บาดเหมือนโดนไพ่บาดแล้วก็กูได้ยินเสียงเหมือนกูตีโดนทีนึงมั้ง กูน่าจะตีโดนทีนึงแหละ มึงเป็นอะไรบ้างปะ
กูโดน
โอ้โหน้องบาสเนี่ยเคลอะเลยนะพี่ๆนะ เคลอะไม่ว่าน้องเจ็บเนี่ยแหละ น้องเป็นไงบ้างวะโดนบาดจริงเดียวเบอร์ไอหรือไม่ได้นะ เบอร์เวอร์หรือไม่ได้นะ
เดี๋ยวละ
เหมือนได้
เดี๋ยวไอ้
ลองดูอีกตั้งหนึ่ง
แล้วแกอยู่ตรงนู้นลากกูมาโอ้โห
ทีแรกกูตีตรงเนี้ยพวบโดนเหมือนจะโดนช่วงขาแกอะ
มึงเรียกดิ ยาย
เรียกแล้วเหรอ เฮ้ย เอ้ยเตรียมไม้ท่อนใหญ่เลย
ยาย
เฮ้ย
น้องเนี่ยโมโหแล้วนะพี่ เฮ้ย
เกซ่าอ่ะ
เฮ้ย
แต่มือ
เฮ้ย
เนื้อไก่นะมีอังบุขู
ว่า เดี๋ยวยา
เจอเปล่า
อันนี้ยาอะไรวะ ยาแก้ปวด
ใช่ปะ
เออ เฮ้ย
เกซ่าป่ะเพื่อนเก โอ้เขาแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แกทำอะไร
我抄起啊，我抄。
ไปดูไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
你抄你抄。
เมื่อกี้ไม่เครียดเหรอ เราค่อยต่อสู้ห่างๆรอแกเข้ามาดีกว่า
เฮ้ยเกป่ะ
แกทำอะไรวะ
快快！
เนื้อควายป่ะ ควายเพียงเบอร์ไส้อะไอ้
เมื่อควาย แกทำอะไรบัส
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เกป่ะ
对，前面，
นะนะนะ
เฮ้ย
对对对对，
มันโกปะ
嘿，
เฮ้ย
อย่าทำไม่ไหนล่ะ
前面你，
เกป่ะ
给我，
เกเกเก
耶耶，这路这路。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เยอะสู้นะโอได้นุกไก่เหรอ
แกไปทางไหนแล้ววะ
โหลวะ ไม่โหลวะเยอะสู้นะโอได้นุกไก่เหรอ
别要。
เฮ้ยเฮ้ย
เตรียมมือเตรียมมือ
ขวา
อันนี้นุกไก่
อะไรเนี่ยนุกไก่
โย ของ
ยังมาทองเลิกคุยแล้วเลิกใครเพิ่ม
ใครเพิ่ม
ไปไหนแล้ว
เนี่ย
เยอะเยอะ
เนื้อไซมันนั่นแหละเนื้อโลนะ
เอามา เอาไม่ใครโห
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไม่ไกลเพื่ออันนี้ทุกคนนะ
เอาเต็มตัว โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้บาสไอ้บาส เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บาสไป ไป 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 เฮ้ยไป พี่ๆครับ เมื่อกี้เนี่ยอยู่ๆกล้องดับนะ น้องเนี่ยนอนตรงนี้โดนแมงป่องต่อยเขาให้
โดน
นะครับแล้วก็เมื่อกี้พวกผมเนี่ย มัวแต่ดูน้องไม่รู้ยายปอบเนี่ยเดินไปทางไหนเลยนะ พี่
ดูดิ
น้องเนี่ยโดนต่อยปวดมากๆนะผมจะกลับไปหายาทาให้น้องก่อน
เฮ้ยห้าแก
ไหนบาส เฉยเชียวว่าน้องเนี่ยหน้าเสียเหมือนจะร้องไห้นะครับพี่ๆผมก็สงสารน้องมาก นะ ไหนดูดิแมงป่องอะไรวะ ตัวใหญ่อยู่นะพี่
เอ้ยเหมือนไข่มันเนอะใช่ปะ
ๆไม่ใช่หรอกไปเดี๋ยวพาน้องกลับก่อนดีกว่าโอ้โหน้องเนี่ยโดนต่อยนะพี่ๆเมื่อกี้น้องโดนบีบคอไงแล้วก็นอนลงแบบตรงกองไม้เก่าอะ
แล้วก็ เออ เออ
เหมือนตรงนั้นแหละ
แล้วก็ อืม
ก็โอ้โหพี่ๆบัสคอยดูหลังด้วยนะเว้ย คอยดูหลังด้วย
ไม่มี
น้องเนี่ยโดนต่อยเข้าตรงนี้นะพี่ๆนะแดงเลยนะพี่ๆเนี่ยเจอปะ เจอปะ แดงเลยอ่ะ พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยน้องรู้สึกปวดมากๆแล้วนะน้องเนี่ยเมื่อกี้ถึงขั้นร้องไห้เลยนะครับพี่ๆ
ครับ
ก็สงสารน้องมากๆนะครับ นี่นะพี่ๆเชื่อเชียวว่า น้องเนี่ยเจ็บมากๆนะพี่ๆนะก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกผมนะทั้งสองคนนะครับหรือว่ากับน้องด้วยนะครับขออนุญาตเนี่ยเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับพี่ๆนะคลิปนี้นะอาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะครับ
ครับผม ครับ
โดนแมงป่องต่อยเขาให้นะครับพี่ๆที่
ใช่ครับ
ตรงหลังนี้นะจับแรงก็น้องเนี่ยปวดมากๆนะน้องบอกโคตรปวดนะครับ
ใช่ ครับ
ผมก็ จะไปหาสมุนไพรนะครับมันจะมีอยู่นะครับพี่ๆนะที่ดูดพิษมันออกได้นะครับพี่ๆนะก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพวกผมนะครับขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับ
ใช่ ครับ
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพี่ๆนะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้เนี่ยพวกผมทั้ง3คนนะครับขออนุญาตเนี่ยลาพี่ๆ FC เนี่ยแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้พวกผมทั้ง3คนขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบอร์ดวงจิตว่า น้องเนี่ยว่ายไม่ค่อยไหวนะครับพี่ๆนะน้องปวด ตรงช่วงไหล่ตรงข้างหลังนะครับพี่ๆนะก็โอเคครับเดี๋ยวพวกผมขออนุญาตลาก่อนครับพี่ๆ